ได้ยินใช่ไหมทุกคน
ได้ยินครับ
อีกแล้วที่ใจมันเจ็บช้ำอีกแล้วที่โดนเธอตอกย้ำเข้ามาข้างในหัวใจให้เป็นแผล อีกแล้วที่เขารับเธอกลับไปอีกแล้วที่ฉันไม่ขัดใจ
อ๋อ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง โอ้เที่ยงคืน10 นาที งั้นไปตืดๆเสร็จแล้วไปฝากเหล็กก่อน
ใช่ไปพับพับพับก่อน
พี่หยิบมาแล้วใช่ไหม
โอเค
อะไร
พี่หยิบเหล็กมาแล้วใช่ไหม
หยิบมาแล้วแต่รอจากไอ้ลาอูอีก เอ้าเลยไปไหนอะ
ฮะ เออ โอ้ยน้องใจลอยว่ะพี่ แม่ง
อะไร
ใจลอยใจลอยคิดถึงใครนะ อะโห
ตั้งแต่มีความรักก็ขยันเข้ามา เป็นแรงผลักดันชั้นดี
อย่าบูลลี่น้องอย่าเซลอย่าเซลแรง
ปกติงานการไม่ทำเดินเล่น เดี๋ยวนี้ฟิต
เราอย่า เราอย่าเอาความจริงมาพูด ลง แป๊บนึง โทรศัพท์ข้าหายข้าสายไปเลย น่าจะเป็นทั้งคู่ป้าลองเลยลำคอหรือยัง หลังจากนั้นก็ไม่มีการโทรมาจากพี่โทนี่อีกเลยจบ เขาบอกอีกว่าจะทำให้ทุกคนอิจฉาอิจฉาเขาจริง
อยากไปให้ไกล
ฮึ เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครน้องล็อกรถยังไว้ ชึบ ล็อกแล้วโอเค
เอ้ยสาวผมชมพูนี่
ขอบคุณ 20 ดาวค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ลอยมาหาพี่โทนี่
มันไหมคะมันไหมคะ
เอ้ยเอ้ยสนุกสุด
เข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งถึงเข้ามาตกหัวใจมาตกให้
อะไรอะไรอะไรเมนดื้ออะไร
ๆฮะ
ฉันโอ้ฉันมางึกถึงหัวใจ
ไอ้
มังงึก
ไม่
หลาน
ออกออก
รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง
เฮ้เฮ้ พี่ดีดอะไร
โอ้เต้นกันมันมากเลยค่ะ
อะไรอะไรเมนดื้อเมนบื้อ
พ่อกับแม่ดีกันไม่เอาลูกสักบาท
อะไรนะ
เปล่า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 
เห็นปะ
ฉันชื่อมิวนะฉันไม่ได้ชื่อมิ้นท์น่ะ
เอานั่นในคนขวาคนขวาไงคนขวาไง
โอ้โหหายใจเสียงดังเนาะ
ไอ้หลาน
ครับ
ทำไร
ทำไร ดูดปุ้น
เราไปทำอะไร
ทำไม
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้
ก็ถามว่าเราจะไปทำอะไรต่อเราอะไปทำอะไร
ไปฝากเหล็กให้ช่างครับ
พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งมันดูสวยดี
อ๋อ สนปะเนี่ย
รักที่นามสกุล
ไม่ได้เสียไว้ไม่ได้ซน
รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมี
โอเค
ไม่ได้ยินเฉย
สตังค์ให้จ่าย
เอ้า
แล้วเหรอ
ไม่มีใคร
รักแร้ต้องพาอะไร
ตกใจหมดเลยว่าหูดับหยุดหมดจะเงียบก็เงียบกันหมดนะ อ่าหัวสมอง สวัสดีครับทุกคน
ไง ให้น้องมิ้น
สวัสดีค่ะ
มิ้นน้องมิ้นร้องเพลงเลย
ฮะ
แทนบ่อยเลย
ร้องเพลงร้องเพลงขึ้นมาร้องเพลงเดี๋ยวเราเล่นกีตาร์ให้
แทนไว้อีกแล้วเลย เอาเป็นอย่างอื่นได้ไหม
นี่ร้องใครร้องเพลงทะเลสีดำได้บ้าง
อยากฟังเพลงแทนบ่อยอ่ะอะไร
แทนไว้อีกแล้วเลย
ใช่ พร้อมท่าเต้นนะ
ไม่เบื่อกันเหรอเอาจริง
พร้อมท่าเต้นด้วยนะเดี๋ยว
จะฟังเพลงอะไรครับ เดี๋ยวสาวเสื้อฟ้าจะร้องให้ฟัง
ๆพี่ถามเหมือนพี่จะร้องแล้วพี่ก็โยนให้หนู
สาว สาวสาวเสื้อฟ้าเมาแล้ว
อยากฟังแทนบอยฮะ
อ้าวก็เรามา
เออ
โอเคจัดไป
ยืนอยู่ตรงไม้แล้วเราต้องร้องแล้วแหละ
โอเคจัดไปแทนบอยนะ เฮ้ย ได้ยินหรือเปล่า
ว้า
แต่จงเอาอย่าง แต่ชงกาแฟ อยู่ไหนคาเฟ่ที่ไหนวะ
อยู่ผับค่ะ
แต่ชงกาแฟ ด้วยความว่าเวเหงาจังอ่ะบางคนก็เฮ้ยพี่ แต่ชงเพื่อเอาเทพี่คันทำไมอ่ะ สาวๆเดินผ่านมาเลยพูดว่าคิดใจคิดใจว่าเนื้อชื่อมุชินะหุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยแต่ตัวแล้วจะเข้าไปเคย ดวงตาของเธอช่างงามหยดแต่คำว่ารักเลยยังไม่จบ
สุดยอดเลย
เธอมาทำให้ใจฉันสั่นลืม ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหายหายแต่ชงกาแฟเฮ้ยอยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความว่าเวเหงาจังอ่ะบางคนก็ว่า
เหงาจังอ่ะ
แต่เราจะลบเวลาเอาเลยเฮ้ยมั่วแล้วสาวๆเดินผ่านมากันเลยพูดว่าไอ้กะลุกก็มวยกึม
ช่วงเช้าเพลียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบให้ไปมันหวานจนน้ำตาไหลเลย
ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย
แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า
ไม่มีเงิน ซื้อเบียร์เลย ฮะ
ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา
อ๋อยัง กระเป๋าอะไร
อยากให้คาเฟ่นั้นมีแค่เพียงสองเราไม่ต้องเหงา
56 ป่ะ เอามาสัก
เพราะเธอมีแท
200-300เนี่ย 200-300นี่แหละ
นบอย
ไม่
แต่ชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แต่
พี่สาวกดตังค์ตรงไหนเหรอคะ
ด้วยความหวาเว้ย
ในห้องนี้ครับ
บาง
ในห้องบน
ว่า เดินชงเพื่อเอาเดไอ้ว่าสาวเดินมา คนเลยพูดว่าไอ้ชิบะ
เฮ้
เขาไม่จะพูด เขาไม่
จะพูด
เขาไม่จะพูดกินจะคิม
ชิมตรัส
เขาไม่ฟังเดียวขนุนกันลงจุงเขามีสมองขจุงเงียบรังหนามา
เขามีอัตโปด
เขามีแต่สักแล้วก็ออกออกออกจุง
ออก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 
เขาเลยเขาตักเลยจุยคำรุดเขามีสมดุเขามีคำบาครึ่ง
เขามีอัตปรุด
เห็นแล้วจะเข้าไปเคย
แต่เธอว่างๆจะชวนไปกำกำ
ลูกเตยจะตั้งไปตึมตึม
หุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึม
ตอนนี้แรกฉันนั้นจะบึมสะบึมสะบึมสะบึม เหมือนกับปิดแทนบอย แต่ชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท จะเดินเข้ามา แล้วบอกว่า
คิมุคิมุ
กระเป๋า290ครับ
กูไม่รู้กูเมา อ่ะ
มาพี่มิวให้เปล่าเลย
290ครับผม
นี่โทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวกดให้
ได้ฮะ ฮัลโหลหายไปไหนมา
เคลียร์ธุระครับ
อ๋อ
เรื่องเขา
อยากฟังเพลงมาดีว่า แขกเริ่มมาเยอะแล้วเริ่มแล้ว
กระเป๋า290ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
ร้องอีกร้องอีกเร็วอยากฟัง
โทนี่
เหรอ
มิ้นเปล่าอะไรนะ
โทนี่คนไหนวะเนี่ย
290ครับ
ทำอะไรจ๊ะ
เล่นกีตาร์ค่ะ
โทรศัพท์
อ่ะ
ไปครับ
พี่อย่าเพิ่งพูดเลยนะพี่โทนี่ เขาว่าปัญหามันเป็นที่เขา ทุกคนได้ยินเสียงพี่เมื่อมาอยู่ใกล้เขา ก็
อะไรครับเนี่ย
เล่นกีตาร์เราจะเล่นกีตาร์ให้ฟังนะคะ
อะไรครับเนี่ย
ไม่ต้องร้องต่อเลย
แต่หนูขอรีลำคอไปนิดนึงนะทุกคนที่เสียงพี่โทนี่อยู่ เชี่ย
ร้องอีกร้องอีกเอามาอีกเพลงเอามาอีกเพลง
Oh my god
ฮัลโหลทุกคนยังได้ยินเสียงพี่โทนี่อยู่ไหมนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
สงสัยพี่เขาน่าจะไม่ได้พูดแต่ลองดูก่อนนะแป๊บนึง โอ้ปวดหัวแล้วปวดหัวขึ้นสมองเลยอ่ะแป๊บนึงนะ ปวดหัวจริงอะเนี่ย
เรา
ฮัลโหล
ครับว่าไงครับ
ทุกคนยังได้ยินเสียงพี่เขาอยู่ไหมคะ
ไม่หรอกครับไม่
โอเคมันเป็นที่หนู <laughs> หนูขอโทษ
อ๋อ
เจอครับบัง
ต่อไปเอาเป็น
เจอครับบัง
เกมได้ไหมคะ
ให้ชุดแดงร้องให้ชุดแดงร้อง
อ้าว
โอเคครับเจอกันเจอกันเจอกัน
ร้องไม่เป็นร้องไม่เป็น
และมิ้นร้องเลยเดี๋ยว
นี่ได้ยินเสียงพี่ทอมนี่อีกแล้ว
เอ้าดีแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วเจอกันแล้วเจอกัน
โอ้ my god
ได้กี่ถุงวะ
เราปวดหัวว่ะ มันเป็นที่ฉันเอง
เอีย ไม่จะถามว่าผมอยากไปดูท้ายไอ้ ท้ายคันนี้อยู่ผมจะเปลี่ยนสปอยเลอร์อยู่ ผมอยากเปลี่ยนสปอยเลอร์อยู่สปอยเลอร์ ผมอยากเปลี่ยน มันจะมีอีกตรงมันจะมีอีกตรงหนึ่งมั้งที่มันหรูๆอ่ะ
พี่เบียร์ร้องก่อนได้ไหมแล้วน้องใครร้องต่อ ได้ปะ
ร้องเพลงอีกแล้วเหรอ
ใช่
กล่องยังฝากได้
ได้ตังค์ไหม
เฮ้ยมีคนชื่อเบียร์ด้วยเหรอ
อ้าว
ก็ตอนแรกเขาบอกฝากไม่ได้อะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าฝากได้ มาฝากดิมาฝากที่
มิ้นจะไม่ทน
อยากไปเช็คเลยครับไม่เป็นไร
ไปทำอะไรหน้าผับยืนเป็นเพื่อนวีก่อน
เอ้า พี่จะร้องยัง ทุกคน
เราไม่ร้องอ่ะ
เอ้า โอเค น้องก็ได้
อีกแล้วที่ใจมันเจ็บช้ำน่าจะไหว
ต่อยตำรวจอะ
โอ้ย พี่โทนี่จะรำคาญไหมน้องจะร้องเพลง
คนนี้ใคร
ไม่รำคาญครับอะไรที่เป็นน้องไม่รำคาญ
แม่นะเสียงมันจะดังนะ
อะไรที่เป็นหนูพี่ไม่เคยรำคาญ
โอ้ย
โอ้โห
โคตรจะหวานเลย
เขามีจุบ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 กันด้วยนะอันเนี้ยอย่างนี้ด้วยนะ
โอเคงั้น พี่อย่าแซวหนู ได้ยินใช่ไหมทุกคน
ได้ยินครับ
อีกแล้วที่ใจมันเจ็บช้ำอีกแล้วที่โดนเธอตอกย้ำเข้ามาข้างในหัวใจให้เป็นแผล อีกแล้วที่เขารับเธอกลับไปอีกแล้วที่ฉันไม่ขัดใจก็ยอมเธอมาเสมอโดยไม่มีข้อแม้ แต่ถึงเธอจะร้ายเพียงใด เธอไม่รอปวดร้าวเท่าไร หัวใจก็บอกเสมอว่าเธอคือคนที่ใช่
ไอ้จ่าเต้นไอ้จ่า
อาจจะมีบางครั้งฟูมฟาย
ไอ้โตเต้นโต
เจ็บจนต้องมานั่งน้อยใจ
เมาเมาไม่ได้แบบเต้น
ให้เธอได้รู้ว่าฉันรออยู่
ไอ้แจวเต้นแจว
เหมือนว่าเธอเป็นเกมที่กติกาให้เอาชนะหัวใจแต่ต่อให้ทำคะแนนเท่าไรทำลงไปเท่าไรก็กลับต้องแพ้ให้คนอย่างเขาคิดเสมอว่ารักในเกมรางวัลสุดท้ายจะมีแค่เราแต่ต้องกลายเป็นฉันคนที่เธอไม่เอาและเขาไม่เคยต้องทำอะไร ก็ได้ใจเธอไป เธอคงไม่รู้ ว่าฉันทรมานเท่าไร กับการรอคอย ให้เธอเปิดหัวใจ ฉันรู้ และรู้ดี คงไม่มีวันเหล่านั้น ที่ฉัน
ฮะ
ซื้อเบียร์ให้หน่อย
จะได้กอดเธอไว้ ในช่วงเวลาที่เดียวดายเหมือนว่าเธอเป็นเกมที่กติกาให้เอาชนะหัวใจแต่ต่อให้ทำคะแนนเท่าไรทำลงไปเท่าไรก็กลับต้องแพ้ อย่างเขาคิดเสมอว่ารักในเกมรางวัลสุดท้ายจะมีแค่เราแต่ต้องกลายเป็นฉันคนที่เธอไม่เอาและเขาไม่เคยต้องทำอะไร ต่อให้ฉัน พยายาม
แน่แอบยืนมองนักร้องใช่เปล่า
ก็ตาม
โอ้ คุณ
ไม่มีทางที่ฉัน จะจบกับเธอคนนี้ เหมือนว่าเธอเป็นเกมที่กติกาให้เอาชนะหัวใจแต่ต่อให้ทำคะแนนเท่าไรทำลงไปเท่าไรก็กลับต้องแพ้ให้คนอย่างเขาคิดเสมอว่ารักในเกมรางวัลสุดท้ายจะมีแค่เราแต่ต้องกลายเป็นฉันคนที่เธอไม่เอาและเขาไม่เคยต้องทำอะไร
แผ่นเสียงสะดุด
เดี๋ยวไล่นะครับ
ก็ได้ใจเธอไป
เดี๋ยว
เยี่ยม
งั้นเราเดี๋ยวเรามาฟังเพลงช้ากันบ้างดีกว่า
ไม่มีเธอที่ฉัน
ไอ้เจ้าเต้นแล้วเจ้า
มินมินแผ่นเสียงสะดุดลำคอหาย
ได้ยินได้ยิน เฮ้ย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ไม่มีอะไรกันนะ
ได้ยินไหมได้ยินเสียงกีตาร์ไหมครับทุกคน
อยากเดินเคียงข้างเธอ อยากจูงมือของเธอ
เขาไม่ได้ยินเสียง
ก็เฝ้าฝันเพ้อไปวันวัน เรื่องจริงที่ต้องเจอ ก็คือเราเพื่อนกัน ฉันไม่ควรคิดไปมากมาย รักจากเธอนั้น ฉันก็เข้าใจ จะไม่เผลอเรียกร้องอะไร ได้แต่คิดถึง ทุกลมหายใจ ต้องเก็บไว้ ไม่กล้าบอกกับเธอพร้อมกันเอาอยากบอกว่ารัก รักเธอรักเธอ มากขึ้นทุกที ไม่มีน้อยลง สักวัน แต่ว่าฉันไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยพูดไป กลัวเธอไม่เหลือรักไว้ให้ฉัน ขอบคุณครับ
เย้
เขิน
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
ยาหยุดยาหยุด
ได้นะไปป่ะ ไปจอน ไปเนี่ย อืม อ่า ไม่เอาอย่า
ขอเพลงหน่อยค่ะ
เออ ไม่เป็นไร
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่กูเข้าใจไม่อาจารย์ ครับไม่คือมึงจะอยู่ในนี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อนมึงเองเดี๋ยวกูเหงากูเป็นเพื่อนมึงให้เดี๋ยวมึงเหงา ไม่เอาเดี๋ยวเหงา เดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อนมึงไง
พี่โซล่ายังได้ยินอยู่ไหมน่ะ
ไปมาเจอกันเพื่อนเดี๋ยวมา
เอออยู่เป็นเพื่อนกันเอากูอยู่เป็นเพื่อนมึงเอาไปด้วยกันเอา เอาดิไป
ฮัลโหลพี่โซล่า
ฮะ
ว่าจะได้
เรียกเขาหรือเปล่า
ได้ยินเสียงในหัวหรือเปล่า
เขาได้ไม่ได้ยินเสียง
ยังได้ยินอยู่เหรอ
ยังได้ยิน
โอ้ my god
ออกเขาใหม่ไหม
เดี๋ยวหนูตมก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะเป็นที่เราก็ได้
ใช่เป็นที่หนูแล้วแหละดูทรง
เคอร์เซฟ